สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ มาทำอะไรตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะฮะ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ หกหกห้า นะครับผมประจำวันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทำตอนนี้เพราะว่าทราบมาว่าบางท่านอาจจะยังไม่นอน เพราะว่ารอวันที่ เก้า เดือน เก้า อีกไม่กี่นาที ที่จะต้องฝ่าฟัน ใช่ไหมครับ อ่า ช้อปปิ้ง นะ ประมาณนั้น นะครับ ก็คิดว่าหลายๆท่านยังคงอยู่นะฮะ ก็เลยมาทำตอนนี้ จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆก็เพิ่งอ่านหนังสือจบ นะครับ แล้วก็ทำงานทุกอย่างเคลียร์เสร็จก็ ก็เพิ่งมาได้ตอนนี้นะครับ โอเค วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ เห็นคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ คุณหมออ้อที่รู้จักกันดีนะครับ คุณหมอเขาพูดเรื่องของ ภาวะผู้หญิง ที่หมดประจำเดือนเร็ว นะครับ คุณหมอเขาเจออัลตราซาวด์ดูผนังมดลูกบาง ดูรังไข่เล็กดูอาการที่ผิดปกติ แล้วก็แล้วก็ inbox เข้าไปแซวนิดๆหน่อยๆ คุณหมอบอก เอ้ย ถ้างั้น พูดเลยไหม ได้นะครับ <laughs> โอเคนะฮะ ยินดี ยินดีนะครับ ก็ได้ไปรีวิวมานะครับ เอ่อ ก็เป็นเรื่องของ ห้า ข้อนะครับ ห้า ข้อน่ารู้นะครับ สำหรับคนที่เข้าสู่วัยทองก่อนอายุ สี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นชื่อเรื่องนะครับ แต่ว่าคำนิยามจริงๆนะครับ อันแรกเลยนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับ เรื่องของคำนิยามนะครับ เรื่องที่สองก็คือว่าเจอบ่อยแค่ไหนนะครับ อันที่สามก็คืออาการมีอย่างเป็นอย่างไรนะครับ อันที่สี่ทำไมถึงสำคัญ และอันที่ห้าเราจะจัดการดูแลอย่างไรนะครับ ห้าข้อน่ารู้นะครับ อันแรกคือนิยามนะฮะ ต้องบอกว่าปกตินะครับ ภาวะวัยทองเนี่ยก็คือว่า เป็นภาวะหลังจากหมดประจำเดือน ไปแล้ว หนึ่งปีนะครับ นับจากนับจากประจำเดือนครั้งสุดท้ายนะครับ เมโนก็แปลว่าเดือนเนาะ pause ก็แปลว่าหยุด เมโนพอสก็หยุดทุกเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าตามคำนิยามเขาเอาหนึ่งปีนะ หนึ่งปีหลังจากเมนครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นเข้าภาวะวัยทองหรือว่าเมโนพอส นะครับ แต่นะครับ ภาวะที่เข้าวัยทองก่อน วัย สี่สิบ ปีนะครับ ในสมัยก่อนนะ ในสมัยก่อน เขาใช้ว่า premature menopause นะครับ หรือว่า premature ovarian failure ก็คือว่าการที่รังไข่ สูญเสียการทำงานไปก่อนวัยอันควรนั่นเองนะ failure แต่นะ แต่ ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้คำว่า พี โอ ไอ นะ พี โอ ไอ premature ovarian insufficiency นะครับ insufficiency ทำไมเขาถึงใช้คำนี้ เหตุผลเพราะว่าบางทีมันไม่ได้ failure ไงนะครับ หลายๆครั้งคนที่ เป็น พี โอ ไอ นะครับ สามารถตั้งครรภ์เองได้นะสามารถตั้งครรภ์เองได้ใช้คำนี้เลยนะฮะ ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ failure ไงมันแค่ทำงานได้ไม่ดีพอเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือนิยามนะครับนิยาม นิยามเพิ่มเติมก็คือว่าคนไข้จะมาด้วยอาการนะครับอาการประมาณนี้ ก่อนถึงอาการแล้วกัน incident นะครับ incident เจอได้หนึ่งในสองร้อยห้าสิบนะครับในคนไข้อายุ น้อยกว่าสามสิบห้าปีนะครับแล้วก็จะได้หนึ่งต่อร้อยในคนไข้สี่สิบปีซึ่งเราเพิ่งพูดไปเนาะเมื่อ เมื่อหัวข้อผ่าตัดวัยทองนะครับเจอหนึ่งในร้อยนะครับ บางคนก็ว่าเยอะบางคนก็ว่าน้อยนะครับ ที่สำคัญพวกนี้มักเป็นเองนะฮะมักเป็นเองไม่ได้เกี่ยวกับที่หมอไปตัดรังไข่อะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ไม่เอาหรือว่าไม่เอาตัดไป นะครับ โอเค แล้วคนไข้จะมาด้วยอาการอะไรนะครับอันแรกเลยที่จะชัดเนี่ยคนไข้จะมาด้วยอาการของ ประจำเดือนผิดปกติ คือมาน้อยนานๆมาทีไม่สม่ำเสมอนะครับนั่นหนึ่งอาการของประจำเดือน อันที่สองคือคนไข้จะมีลูกยากกว่าเดิม นะครับคือปกติก็ยากอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อายุสามสิบขึ้นเนี่ยเริ่มมียากแล้วนะครับแต่นี้ยากกว่าเดิมอีกนะยากกว่าเดิมอีก คนไข้มีอะไรอีกคนไข้มีอาการของภาวะ อีสโตรเจนต่ำอีสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะไปขยายความต่อให้ฟังนะครับ คนไข้จะมีอะไรคนไข้อาจจะตรวจเลือดเจอความผิดปกติได้เช่นฮอร์โมนอาจจะขึ้นสูงเหมือนเข้าคนวัยทองนะครับเหมือนเข้าคนวัยทอง อันนี้ก็คืออาการและก็ห้องแลบที่เราที่เราจะตรวจได้ นะครับ แล้วทำไมถึงมีความสำคัญข้อสี่แล้วนะฮะข้อสี่ทำไมถึงมีความสำคัญเหตุผลเพราะว่าถ้าเข้าสู่วัยทองก่อนวัยอันควรแล้วนะครับหมอใช้คำว่าวัยทองนะคือคือ ความหมายในนี้ก็คือ พี โอ ไอ อาจจะเกิดปัญหาต่างๆตามมานะครับได้แก่เช่น ปัญหาด้านกระดูกพรุนเอสโตรเจนเป็นตัวทำให้มีการสร้างของกระดูกเอสโตรเจนที่หายไปก็ทำให้กระดูกเนี่ยเสื่อมลงเร็วนะครับมีภาวะกระดูกพรุนได้ เกิดอะไรอีกนะครับเกิดปัญหาเรื่อง cardiovascular disease ก็คือเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับเป็นได้ง่ายขึ้นเหตุผลเพราะว่าหลอดเลือดเนี่ยจะทำงานผิดปกติไปนะครับ มีอะไรอีกบางคนก็อาจจะมีเรื่องของ sexual well-being เสียไปก็คือ ความบันเทิงเริงใจเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์ลดลงนะครับลดลง อ่าเพราะอย่าง episode ก่อนหน้านี้ ใช่ไหมที่หมอบอกว่าเอสโตรเจนเนี่ย รังไข่และกันไม่ได้สร้างแต่เอสโตรเจนแต่ว่าสร้างตัวเทสโทสเตอโรนด้วยนะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายที่ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยมีเรี่ยวมีแรง แล้วก็มีความสุขเรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับ มีปัญหาอะไรอีก มีงานวิจัยบางอันพูดถึงว่าอีสโตรเจนที่ลดลงนะครับ คนที่เป็น พี โอ ไอ ทำให้เกิดปัญหาความจำแย่ลงนะครับ เกิดปัญหาสมองเสื่อมเยอะขึ้นนะครับ แต่นี้เป็นแค่บางการศึกษานะ ไม่ใช่ทุกคน นะครับ มีอะไรอีกอันหนึ่งคือเขาบอกว่าเรื่องของ emotional health นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับ คนไข้ที่เป็น พี โอ ไอ เนี่ยนะ จะมีปัญหา depression นะครับ เพราะว่าซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้น มีปัญหาวิตกจริต วิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันทำให้ plan ชีวิตเขาเนี่ยมันเสียไปหมดเลย เช่น ฉันอายุ สามสิบห้า ฉัน plan ว่าจะมีลูก อ้าว ตัวเองเป็น พี โอ ไอ ทำให้มีลูกได้ยากขึ้น ไม่ใช่ไม่มีนะ ทำให้มีได้ยากขึ้น อายุ สี่สิบ ปี โห กำลัง active เรื่องของเพศสัมพันธ์เลย อ้าว กลายเป็น พี โอ ไอ ทำให้ เรื่องของ sexual well-being ลดลง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือความสำคัญ ส่วนสุดท้ายนะครับ โอ้ใช้เวลา แปด นาทีพอดี management จะทำยังไงนะครับ วินิจฉัยแล้ว ควรจะหาสาเหตุนะครับ ต้องควรจะหาสาเหตุ สาเหตุเยอะมาก list เยอะมาก เช่น เป็นความผิดปกติของโครโมโซมนะครับ มีความ ผิดปกติของโรค autoimmune disease ก็คือโรค แพ้ภูมิตัวเองนะ แพ้แพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะครับ มีโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลายโรคมีเป็น list เลยนะครับ เพราะฉะนั้น management ก็คือ หนึ่ง หาสาเหตุก่อน เราจะได้รักษาสาเหตุ เช่น เป็นโรคของ autoimmune disease เราจะได้ไปรักษาโรคทางนั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนพอรักษาโรคตัวภาวะ พี โอ ไอ ก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนใครแบบหมดไปแล้วหมดไปเลย เราอาจจะให้ฮอร์โมนทดแทนก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะครับ สามารถให้ได้นะ เพื่อที่จะลดเรื่องของภาวะกระดูกพรุนนะครับ ลดเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ อย่างนี้เป็นต้นทำให้ sexual well-being ดีขึ้นได้นะ อย่างนี้นะครับ ก็อันนี้เป็น ห้า ข้อนะครับที่ที่น่ารู้สำหรับคนที่เข้าสู่วัยทองก่อนวัย สี่สิบ ปีนะครับผม ว้าว แปด นาทีแล้วนะครับ เก้าเดือนเก้าแล้วนะครับ เราต้องรีบไปช้อปปิ้งกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับ และยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แผนที่เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ